สวัสดีครับช่วงนี้ติดตามชมข่าวกีฬาครับไปเริ่มกันที่ผลของฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีก็คว้าแชมป์อาเซียนได้สำเร็จครับ ฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีนะครับที่สนามเกลล่าจากาบาริงเมืองปาเลมบังประเทศอินโดนีเซียนะครับในรอบชิงชนะเลิศทีมไทยเจอกับเวียดนามครับ สาวไทยเป็นฝ่ายครองบอลบุกได้มากกว่าครับนาทีที่ เจ็ดสิบ สุภาพรอินทรประสิทธิ์กัปตันทีมก็ยิงขึ้นนำ ถัดมา สาม นาที ทีมไทยบวกลูกที่สองนะครับจากทันชนกจันศรี จากนั้นเวียดนามไล่ตามมา จากลาลินตรังครับไล่มาหนึ่งต่อสองแต่ไม่ทันนะครับจบเกมสาวไทยชนะไปสองประตูต่อหนึ่งคว้าแชมป์รายการนี้เป็นสมัยที่สองนะครับจากการแข่งขันทั้งหมดสามครั้ง โดยครั้งแรกทีมสาวไทยทำได้เมื่อปี สองพันสิบสี่ ส่วนครั้งที่สองในปี สองพันยี่สิบสอง แชมป์เป็นของออสเตรเลียครับ